ห้ามทำ IF แบบนี้เด็ดขาดเลยนะครับ เพราะเสี่ยงตุยจากโรคหัวใจวาย 91%แล้วเราจะทำ IF ยังไง ให้เราแข็งแรง หน้าใส ไอดี ไขมันไม่อุดตัน คุณภาพอาหารที่คุณกินตอนทำ IF เนี่ย มันมีผลต่อว่าคุณจะตายหรือไม่ตายจากโรคหัวใจ มีผลมากๆเลย ก็คือคุณภาพอาหารหรือสิ่งที่เรากินตอนที่เราไม่ได้ทำ IF เนี่ยมีความสำคัญมากๆ แต่งานวิจัยเนี้ยไม่ได้เก็บข้อมูลเลยว่าคนที่ทำ IF 16/8 เขากินอะไร เขากินอาหารสีแดง หรือเขากินอาหารเหรียญทองของหมอไม่มีบอก เอาง่ายๆว่าเขาสูบบุหรี่มากกว่ากลุ่มอื่นแล้วอ่ะ 27%บุหรี่เนี่ยตัวที่ทำให้คุณตายจากโรคหัวใจและหลอดเลือด ไม่อยากตายจากโรคหัวใจและหลอดเลือด ระวังอย่าทำสิ่งเหล่านี้ก็คือ 1 เลยทำ IF แล้วสูบบุหรี่ยังไงก็ตายจากโรคหัวใจ เพราะบุหรี่ทำให้หลอดเลือดคุณพังครับ บุหรี่ทำให้หลอดเลือดคุณอักเสบ มีปัญหาแข็งตัว ความดันก็สูง สมองตีบ สมองแตกหัวใจวาย 2 ทำ IF แล้วไม่คำนึงถึงคุณภาพอาหาร อย่างเช่นทำ IF แล้วคุณกินคุกกี้ บิสกิต แครกเกอร์ อาหารสีแดง คุณกินแต่อาหารแปรรูป คุณไม่กินอาหารเหรียญทองที่ผมทำไว้ให้เลย ใครไม่รู้จักเนาะ ขอสูตรอาหารเหรียญทอง พิมพ์ว่าเหรียญทอง ซึ่งอาหารเหรียญทองคืออะไร number one คินัวถั่วลูกไก่ กากใยสูง สารอาหารสูง วิตามินสูง โปรตีนสูง เกลือแร่สูง กินแทนข้าวในช่วง IF คุณจะอิ่มนาน คุณจะขับถ่ายดี คุณจะไตดี ถ้าคุณอยากทำ IF ให้ผอม 5-10 โลบางคน 20 โล แล้วก็ห่างไกลโรคหัวใจวาย ต้องกินแป้งเหรียญทองเท่านั้น แป้งต้นสาย หมอจะกินแป้งข้าวเป็นถั่วเปลือกอ่อน ทำไมหมอถึงกินแบบนี้ เพราะมันมีงานวิจัย เป็นแบบเก็บข้อมูลไปข้างหน้านะ เขาพบว่าคนที่กินถั่วไม่ว่าจะเปลือกแข็งหรือเปลือกอ่อน แต่เน้นเป็นเปลือกอ่อน อย่างเช่น ถั่วลูกไก่ ถั่วเหลืองออร์แกนิก ถั่วขาว ถั่วแดง ถั่วดำ ข้าวคินัวเนี่ย พวกนี้เป็นแป้งเหรียญทอง เพราะถั่วเหล่านี้สารอาหารสูงมาก กากใยหรือใยอาหารจากพืช หรือจากถั่วเปลือกอ่อน กากใยลดไขมันเลว กากใยลดท้องผูก กากใยลดหลอดเลือดอุดตัน กากใยทำให้น้ำตาลในเลือดมันดูดซึมช้าลง กากใยไปเพิ่มอาหารให้กับเชื้อโปรไบโอติกส์ในลำไส้ของคุณ กากใยถนอมไต แต่ปัญหาคือคนไทยเรากินกากใยไม่ถึง ซึ่งกากใยอย่างเดียวก็ไม่พอเนาะ ต้องมีโปรตีนด้วย ดังนั้นหมอเลยแนะนำแหล่งแป้งที่ดีที่สุดให้เพื่อนๆคือถั่วเปลือกอ่อน มีทั้งกากใย มีทั้งโปรตีน โดยเฉพาะถั่วเหลือง ถั่วลันเตา ถั่วลูกไก่ พวกนี้ดีมากๆสำหรับไตคุณสำหรับการลดไขมันในเลือด ใครที่เร่งรีบนะ ไม่สามารถหุงถั่วเปลือกอ่อนของหมอได้นะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีโปรตีนพืชเยอะแยะมากมายเป็นทางเลือกให้นะครับ เพียงแต่เพื่อนๆต้องดูให้ดีๆ โปรตีนพืชที่เพื่อนๆกินอยู่เนี่ย มันมีแป้งแบบน้ำตาล หรือมีน้ำตาลเทียมใส่เข้ามาให้เท่าไหร่ โปรตีนพืชหรือโปรตีนเวย์ในท้องตลาดส่วนใหญ่เนี่ยพลังงานไม่ได้แย่แต่ไปตกม้าตายตรงเรื่องของน้ำตาลเทียม หรือบางที่ใส่น้ำตาลให้เลย บางที่ก็มีน้ำตาลแลคโตส หลายที่ใส่ high fructose corn syrup อันนี้ไม่ผ่านหมอเลยทำโปรตีนพืชสูตรของหมอเองนะครับทำเองกินเอง แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่กินให้สูงวัย หรือให้คนในครอบครัวหมอที่เป็นโรคเรื้อรังกิน เป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะฮะถนอมไตลดไขมัน แล้วก็ช่วยขับถ่ายได้ดีขึ้นนะฮะที่สำคัญคือกากใยสูง 1 ซองมีกากใย 6,000 มิลลิกรัม แล้วมีโปรตีนพืชสูงถึง 34 กรัม ใครยังไม่มีสูตรพิมพ์ว่าโปรตีนพืช มื้อแรกที่คุณจะทำ IF ให้ผอมให้หน้าใส ให้ไตดี ให้น้ำตาลดี แล้วพุงยุบ 5-10 โลแบบง่ายๆนะครับ ห้ามนมช็อกโกแลต นมโอ๊ต นมธัญพืช นมวัว น้ำผลไม้ แอลกอฮอล์ น้ำหวาน น้ำแดง น้ำอัดลม นมข้น ทุกอย่างที่ชง 3 in 1 ทั้งหลายไม่เอาเลย สุดยอดน้ำดื่มช่วง IF ลดไขมัน ลดความอ้วน เร่งมะเร็งก็คือพวกชาเขียว กาแฟดำ ชาปู่เอ๋อ มันเป็นชาดำหมักจากจีน ที่เมืองไทยไม่มี แต่ว่ามีงานวิจัยนะว่าช่วยลดไขมันเลว LDL ได้ ไม่ใช่มันยานะ มันเป็นอาหารธรรมชาติ หรืออีกชาหนึ่งที่กินแทนกาแฟดำได้ก็คือชาเชียงดา เวลาหมอทำ IF หมอจะคุมหิวด้วยการเอา 1 ชาเขียวมาผสมกับชาปู่เอ๋อมาผสมกับชาเชียงดา แล้วก็ใส่หล่อฮังก้วย 100% ธรรมชาติของหมอนิดเดียว ไม่ได้อยากเพิ่มความหวานเนาะแต่อยากลดความขมของหลายชาที่มารวมกัน แบบเนี้ยไม่ใส่นม ห้ามใส่นม ห้ามใส่ครีม ถ้าจะเป็นครีมเทียมเอาเป็น MCT powder ดีกว่า ปัญหาของคนที่ทำ IF แล้วคุมไม่ได้แล้วหลุดนะครับ สิ่งที่คุณขาดคือเราต้องกลับไปเช็คย้อนหลัง 1 วันว่าไอ้1วันที่เราผ่านมาเนี่ยเรากินสารอาหารถึงหรือยัง เรากินกากใยถึงหรือยัง เรากินโปรตีนถึงหรือยัง เรากินไขมันดีถึงหรือยัง เรากินวิตามิน เรากินเกลือแร่ถึงหรือยัง ซึ่งเกลือแร่ที่จำเป็นมากๆสำหรับร่างกายนะ โซเดียมสำคัญแต่เยอะไปก็ไม่ดี โพแทสเซียมก็สำคัญมากๆ น้อยไปก็ความดันสูงนะครับ สังกะสีสำคัญมากๆ และแมกนีเซียม คนที่ขาดวิตามินดีมีอาการอะไรบ้าง ไล่ตั้งแต่หัวจรดเท้า 1 สมองเสื่อมเร็ว ความจำไม่ดี ฟุ้งซ่าน อารมณ์แปรปรวน นอนหลับยาก คิดอะไรไม่ออก สมองล้า อันนี้ขาดวิตามิน D3 จมูก ช่องปาก ปอด ติดเชื้อง่าย นี่คืออาการขาดวิตามินดีอีกอย่างหนึ่ง คนที่ขาดวิตามินดีแล้วทำ IF นานๆ แล้วขาดสารอาหาร ขาดโปรตีน โคตรอันตรายอันเนี้ย คุณทำ IF ยังไงก็แล้วแต่คุณจะกิน 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง หรือ 8 ชั่วโมงเนี่ยไม่สำคัญเท่าคุณภาพอาหารที่คุณกิน ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนแบบลึกๆ แบบไม่ต้องลองผิดลองถูก แล้วในนั้นมีกลุ่มนักเรียนหรือกลุ่มเพื่อนที่รักตัวเอง มีคุณภาพ ใครอยากมาลุยไปด้วยกันในกลุ่มนะ ใครอยากผอมไปด้วยกัน ใครอยากสุขภาพดีไปด้วยกัน ก็มาลุยด้วยกันในกลุ่ม VIP นะฮะ ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจ VIP ขอให้ทุกคนแข็งแรงไร้พุง อายุยืน มีความสุข สวัสดีครับ